บทที่12ถึงบทที่14บี่ทที่12ทิยะปริยายสูสรเอวเมสตังเอกังสมยังพะกวางพะยาย,าายาังพะรติพะยาศีเสสะทิิกขุสหัสเซนตะจตตะโพพะโคภิกขุมาเจีสัมพังภิกเวอน้ลังภิกขเวสัมพังอิตังดับภิกเวอธิตังบูปาอิาาาาาตา จักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัมปัโซอธิโตยามปิทังจักขุสัมปัสสะปัจจะยาปัจจติเวทิตังตุลังวาตุลังวาอะตุลังสังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะพินาโทสะพินาโมหกพินาอธิตังคาติยาเชระมารเนนะโสเกนทิบริเทเวหิตุเกนทิโอเมลาเสหิยาเสหิสตังติวะทามิโสตังอธิตังตัทฐาทิตาโสตัวิญญาณังอธิตังโสตัสัมปัโซอธิโตยามปิทังโสตัสัมปัสสะปัจจะยาปัจจติเวทิตัง

ทัติยาชรามารณีนาสโธเฮฮิบริเทวิเฮฮิหูมลสีหิปยาสีหิตตัลปันนันชิวหาทิตาราสหาทิตาชิวหาวิญญาณังทิตางชิวหาสัมปสโธทิโตยังปิดทางชิวหาสัมผัสสะปัจจยาปิจตุเวทะทิตังสังวาทุกทางว่าทุิทางว่าตัมเปียทิตังเกนะอธิตังอธิตังระกัดกินาโศกินาโมหกินาอธิตัง ชาดิยาชรามาเนนัสเทฮิปริทเฮวิตเิมาเสิเดียเิติตันติวัธานิทายอริโตโพตภพทิตากยวิญญาณังติตังกายสัมัสโยยมีทางกายสัมภสัพัาบุษติเฮทิตังสุตังวะุังวาอตังวะตัมปีอะิตังเอนะอติตังองราคนาโสินามหะนาอทีิตังชดิยาเชรามาเนนัสโเทฮิบริทเวิโต เิรมาเซหิปยาเซอรทิรันติวะธานิมโนอทิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตานโนสัมปสสอิโตธมปิทางวโนสัมัสสะปัจยาปิสติไว้ได่ังสุขังวัตัองวะาตุมุสุวัตธมปิอตังเจนะอธิตาังอัิตตังจาคิยาโสคินาโมหกินาอธิตังชาติยาจะรามเรเนนะโสเขหิบริเทเวเขหิดมาเซหิปยาเซหิันติวะธานิ Emang pasang fikir saya suatu hari ya, saya walaupun sakit sakit, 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 sakit sakit,

ปีนิติชิวหาวิญญาณในปีนิปินติชิวหาสัมปัสเสปีนิปินิติทำปีทางชิวาสัมปัสสะปัจจะญาปุสศริเปริยีตังสุขังวะทุวังวาอะตุสุขังวะปัสมิงปีนิปินิติกายะสมิงปีนิปินิติปะตะเพสุปีนิปินิติกายะวิญญาณปีนิปินิติกายะสัมปัสเสปีนิปินิติทำปีทางกายะสัมปัสสะปัจจะญาปรสศริเวริยตังสุขังวะทุวังวาอะตุสุขังวะปัสมิงปีนินัมปัสมิงปีนปินิติทำในสุปิใน เนโลวิญญาณในปีนปินติมะนนนสัมพัสเสปิปนิปินสิยัมปิทางนนนสัมพัสสะปัจยาปัสติเวทาจังสังวรสังวาสังวาตสังวาตสมินติกนิปินติกะที่ปิทางวิราชติวิรางคาวิโมจติวิมุตตะเสนีที่มันจะมีปีญญาโหติกีนาชาติจสิตังคามัสสัยยังตังการณนียังงานรังอิทัสตายาติปะชสะนาติปิจามัวจักภะวะอัตตมนาเตปิภูพกโกโตภาสิัง อภินันทุมัสิวสัปนะเวยกระาินนมันัสสะติภูสหัสสะนุปายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจูังบทที่13บนัตตะณาสุตังเอเมสุตังเอกาสมิยังปะควาภาราสียงมิหาดิเศปัจจิันยตโกะะวาปัจจักยาคีเยปิภมันเตสิูปังมัน ิกขุเัตตารูปัญจาิดังิกเวอัตตาอภวิสานะริขะงรูปังคมยสังติยละเพจารุเปมรูปังหตุเอมเอรูปังมะเสิทิสมาจัโกิกเวรูปังคัตตาตสมะรูปองร์มหาดยสังวติจารลเปติารุเปเอมเมรูปองคหตุเอมเอรูปังมะโหาสิทธิธรรนะตตา เวทนานมาของซีเพสมัชฌากทเกเวเวทนานาตาปัสมาร ใช่เอานาจาระพติสังขารเอตุเอวเมสังขาราหุตุเอวเมสังขารามาอะเหสุติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจิตจังพิโตเวนตังวิสสนงนิังวิญญาณังอปะรยะสังปฏิยะลเปตะจักวิญญาณิเอวเมสุตวิญญาณังหุตุเอวเมวิญญาณังมาหุตสุติยสมาคมจักพิโตเววิญญาณังอนัตตาสมามวิญญาณังอปะรยะสังปตินาจาระสติวิญญาณิเอวัเม วิญญาณขอตัวองเมวิญญาณมาอุสิตันติมันจะทำพิเมปา้ตยังาจังวัังวที่งันเตยัาองลกันนาถ้าทมังกาลังนิตังสัมนปัสิโตเอตังมะมะอสมสะนีอสเมตาติังพันเตตังจิมันะทพิโกเวเวทนานิจาวะิจาวะ อนิจาวาอนิจาวาตอนิจังพันเตยังมานิจังทุกขังวาตังทุกขังทุขังวติทุกขังวันเตยัมรานิจังทุกขังวลนินามะทันบังกาลังนตังสมุปัสสุโตเอตังอมาเอโสหมัสสิเอโสเมตตาติโนทีตังพันเตตังจิมานาทัศพิคุเวตังการาริจาวานิจาวาติอนิจาทพันเตยังมานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติสุขังทุกขังวันเตยับานิจังทุกขังวทุกประลักนินามะทันต เอตังมะเอโซหัมาสมิเอโซมอัตติโนเหตังันเตตังกินมันจะถาพิเววิญญาณังนน้จังวาอนจังวาติอนิจังันเตยามไรจังทูกังวาตังสุขังว่าีทุังมันเตยามะไนิจังทุกขังวิปันามาทรมันกาลังมนตังสมติัสสิปุตังมะเอโซหัมาสมิเอโซมอัตติโนเหตังพันเตตมาเตหะพิทเวย่ังกินจิรูปัอติตาะคะตัตนัง มาชตาวะพระหิดภาวุราลิกาวสุมังวาฮินัาวาปะเนตังวายันทุเลสตุเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนสุขมัสมีนัมเนสุอาติเอวเมตังยุทัพเนตังขัมมาปัญญาญาทัตถังยากาจิเตนาอติจานะคัตตปุปปนาคาชตาวะพระหิดภาวุราริกาวชมาวาฮีนาวาปะลิกาวยาทุเลสุเทวา ข้าพเจ้าในาเนตังมามาเนโสหมิสุเมโสอัตติเอวเมตังยถาปูตังสมะเป็นญาญาทัดทัพจากจิสัญญาอติตานะคะตตุปปัญญาสตาวะภิหาวะอุราริตาวะสุมาวานินาวะนิทาวายสุเรสุจิวัสัพพะัญญาเนตังมามาเนโสหมิสุเมโสอัตติเอวเมตังจะถาปูตังสมะเป็นญายะทัดทัพเจเกจิสังขาราติตานะคะตตุปปัญญาสตาวะภิหาวะ มุราดิคาวาสมาวามินาวาปนิตาวะเวทุเลสันดิเกวาสัพเพตังคาราเนตังมะมะเนสโสหามะสุนีนามีสวาติเอวเมตังยถาภูตังสมะปัญญาทะตะพังยังกินจิวิญญาณังะติตัลักขะตะปะนังสตาวะปุหิตาหะมุราดิคาวาสมาวาทีนาวาปนิตังวายันทุเรสันดิเกวาสัพังวิญาลังเนตังมะมะเนสโสหามะสุนีนามีสวาติเอวเมตังยถาภูตังสมะปัญญาทะตะพัง เอวังปัสสังพิกเวสุตวะอริยสาวะโกดูปัสสังมิพิเนปินติเฟเนายปิเนพินติสัญญายปิเนพินติสังขาเรสุติเนปินติวิญญาณสมิปิเนพินติเฟปินทางวิราชิติวิราภามุจเตอุิมตปัตสังมิโมตมิเตญาณังโตติขีนาชาติลูกสังตัรนาจารย์ยัางระดับระดียังนาปะระหับอิตระ พัตตายาติประชาชนติถัโมจักรวะอัมมนาปจะกววาคยาปิภูวัตโตภาสัรอภพินานทูมาสมินสปนเวกานสเมกพนัมาเนปจะกวยาปิภุนังอนุปาทายาสเวจิติจิตตานิวิมุจิงสุติบทที่14มหาสมัยสตรเอมสุตังนิการสมัยยังปจักรกวาสเรสุยหะระติปิโรุสมิงวะนนมหาตัิบทสัมเันะ สักหนึ่งเป็นจัมมจเตหิวิภูสเตหิสเปหิวราหันเตหิทสตาหิจาลโลกัตหะตุริเทวตาเยโทยานะสนิปติตองติปตะวันตังศัสนายาปิสุสังจะดตะโธจตุนังตาวะตานังเทวานังเอตะคะโศสิเตยังโ ยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตะละหิตาปะกวาตโตภูรโตสาตุระหังสุอัตโสุตาเทวะตาภูรตังตะวันตังอะภิวาเทรวาเอตมันตังอะตังสุเทียรมาตังสุตาชโณเอกาเทวะตาโคตุสติเตมมะถังมหสิมหาสมโยปะวะนัสมินเทวะกายาสมาคตาอาชาตังหะมีมังคตมวะ เยวะอะปกาสิตตสัพพ um. ันตุตาตาโขอปาราเทวตาตะโกตสันติเ uh กิมังคาทางอาปาสิคาตาโขลพิพาโวสักมาท้หังสุจ uh ิตันอะตนะโนอุชุก uh ัมมังกัมมัตังสุสาระทิวะเอวานิขะเฉตวะอินทริกยานิสักขันติปันทิตาติตคตาโขอปาราเทวตาตะโกตสันติเกิมังคาทางาสิเสตรวะอังเสตรวะปินิ อินเดคีลังโอหัดจะมะเมชาเตสารันติสุธามวิมะราจักขุมะตาสุนะตาสุสุนาคาติคาตะโคอปาราเทวตาปะโคโตชัตเกมังคัมภราสีเยเจจิมังคัมเจนังกตาเสนเตฆังมิฆมิสันติอปายาภูมิปะหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังปะวิโกเลสันติติอปะโควาวิปุ มันเตสีเอฟวีนาทิโทเวทศสสุโลกแลาตุูเทวตัสสันปิติตางติประกาประการพัสนายาปิโตสงัญจากเยิเตปิคเทวะเฮสุงาตีสัมมาทานังอรหันตสัมมาัมพุทเธสัมปิภวัตานังเตะปรมาเยวะเทวตัดสันิาติตาอเฮสุยถาปิมหังเตะระติเติเตปิคเวพระอิสติ ธนาคัสปักมะธาลังอาทานโตสมาสุพุทธาเตสัมปิโกวันตานังเอสะป,ปารามายเยวะเทวาตาสันปิตาพระวิสันติสยยถาปิไมห่างเอตักระหีอาจิตสิสามิพิฆเ,เวเทวกายานังนามานิจิตายุสานิพิฆเ,เวเทวกายานังนามานิเทสิสามิพิฆเ,เวเทว,วกายานังนามานิตั้งสุนาถะสาธุการนาสิการโรธาธามิส คาริสานเนติเอวอมพันเตติโกเตกต,เติคูพัพวันโตกะจะโสสุนทรวาเอตตะทะโอจะสิโลกะมณโงกะสามิยัตถะกุมะาตาัดทัศิตาเยสิตาผีปัททะรังตาหิตตาตาสมาหิตาปุถึงสีหาวาสัสตีนาโตมะหังสาพิศพุโนโอทัะมะาณาส,าสัสุทาวิปัสสันมะมะลาหิลาคีโยปะจะสเต ระตะวะวันเนกาปิระวัทเวตะโตอมันตยิสัทขาสะวเกสะเสนระเตเทวกายาพิคันตาเตวิชันลักพิกาวุเตสะอัปปะมังกรุงสุปวะพุทธสัสสะานเตสัมปาสุอะหุกญาณังนามะโนุสานะทัสสะนังภาเตเกสาปะนักขุงทักหัดสังทัสตตาลิงสตังเกเกสหัสสานาตมโนสานะอัชสุหะเตเกนันตมักขุงดิสาสะปา คือลาอหุนจะสัมพังธ์พันธญาวะวักจิตวานะจะมาตโวมาใจวิสาสาอเคสาเหตกแต่เทวกายาตันตๆแต่วิชานาทพิทโอยโวขังกิตติสมนนิลราหิอนุปปสโสตตะสสหัสสาววยะขคุณทาตาปิลาวัฒนาไวท์มันตที่มันโดนะมันโดนสสิโนโธรรมนาพิกมพิภูนางสมิติังฉะสาสาเห็นมะ ก็ตายยาขานะนะตะวันนี้เราที่มันโตทีมันโตนะมันโตรัสสิโนมรธรรมนัทก่จมที่กุนางสุิเตงะนางสัตว์จังที่ลาสิสหัสสายยาขานะนะตะวันนี้เรามันโตทีมันโตนะมันตะสโนมธรรมนากจมอย่างจริงเมนพเจเตโสรัสสสหัสสายยกขานะนะตะวันนี้เราที่มันโตที่มันโตนะมนตะสโนมธรมนังจมุนที่กุนังสุลิเตงะนางแม่สามตา จัตสตายัก์นั้ะแตวันนี้ไหว้ที่มันตัวเ็มัวแล้วมันตัวชัดสินุหัวธรมนาพิกังมูทที่นุ้นสมิงนางคุณวิโรราชกกิโกสเวคุณลัสสัคุเวศนาบีโยนังสตะกหัสสังยขกษนังจะยิบุฟารสติคุณวิโลราชกในวงโสวาคัสสันติงนางโคดิมังจา่ ที sea, ่สั่งราชาพระตาโถปัสสาสติพนพานังอิปติมหาราชัสรสสุโสปตาปิปัสสักโโหอินทรมานามหันตลาอีที่มันโตชุโตแลมันโตสัตโนมนาจมูกที่กนางสมิธมนังเาทนันจากที่สั่งราชาล่นงหัวสัตย์สุติพนพานังปิปติมหาราชกษัตสุโสปาปิปัสสะโโอนทานามหันลาที่มันโตชุมโตนวันโตสัตยโนมดนามูกที่กูนางสมิธมนัง สิราชสสัตว์ปัิสสะพระหโหนท่านนามามหาภไยที <rehears> ่มันก็สิมนันา่ตสัสมานามิกรมูที่หูนางสมิธนางอุตตราชจที่สังราชเวิอุเรโรกัปิพระขานาที่ประิมหาราชเสสัตสุขุตตาิปัสสะพระกโหนมีท่ามามหาภไยที่มันกสิ่มันต่อตสัสินโหมดธมนามิกมูที่หนางสมิธนางปุริมาที่สังสตตะโถะทีในนที่โร ปฉิเนนะวิลุปักโขกุเมโรอุตรังทิ่สังปัตตาโรเตมหาราชาปักมันปาจะตุโรทิสางพระธารมานาอัโรสุ โหเจวะติมพะรุสุริยะวัชชาเอเตจันเยจราชานันทภพสหราชุติมวะพระมารอะิกามุงทีขูนางสาัติวนางอาถาภูหนา้าพระสานาคาเรสาลา,าสหก,กันชันบากรรมพักละปะลาอาภูปายาคาสหยาติกิยามุนารตะรัชาจักอาภูนางขายสดสินโนยเราวันโนมหานาโกโสปะคะสันสติวนาง เยนาคะราเชสหสสาร,รันติทิพาธิชาปะคิดฤสดาจักรทูเรหายยะสาเตวนะนัมมาชัปปัตตาจิตาสุปนาอิติเต,ตสะนามังขะพักยันต์ตัณหานักราชาะมาสิกุป,ปันตโตเขมามะกาสิปุโธสังอาหิวาจาอิบุปาวาหังอันปาลากาสุปนาสละนะมมาตองสุธทธรรมชิตาวาชิระหันเถนะ สะมุทังสุปราสิตาทาตะโรวาสวสเตเติ้ที่มัโดยยัสสิโนโการกัญชามหาสมานาสุลาธานะเวสสาเวปาสิติสุสิติจักปะหาราโทนะมุจชีสหสตันจักระริปุตานังอัเพเวโรจันามากาสันไนตวาปะหุนเสนตราหุพัดขับมุปาคะมุ มัโยธายนิพันธันเตวิคุนสะมิเติงมานังอาโปจะเทว,วาปะวาทีจะเตโชวยโยตะทาขุงวัรุนาวารุนาเทวะโสโม,มจัยักษะสาสหะเมตตาการนาไร สุปะนิสาเทวาสุยะมาโคปุรักขิตานักขันนิปูรักขิตาวะอาคมาภะวะลาหากาพระจุนังวะโตเสโตโสุปะปุรินทะโธทเเสทเตทัสะากยาสภินานะอวันนี้เราจิมันโตเต็มโตนมันโตได้สดสมากยคุณนะจะไม่ติงว่านางอาคาคูสหาคูเทวาชลมามคสิพาอวาันิทะกาจโรชาจักุมาคุปะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจิตากะสัเนชกาสุริยารุจิราอัวาควสวัณห์เนสิโนทัศเตเตทัศธากายัสเพนันะตวานิโนจิมันโตชุติมันโตแล้ววันตวิสัจญาโนภานาภิกขมุงเทมันตถติงมะนังสมานามหาสมานามนรสสัมมรสุตมากิทาปจุสิกาวาภูอาคูมะโนปทุสิกาอาภูหารโยเทวายจะโลหิต วาสิโนปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสินโนท้าเศตรีทัสุภากายสนาสเทนันตตัวันนี้หน่อยที่มันโตดุจเหมันอ,มนอนตันะวันโตเรศสินโนโมทัมมานาพิการมุนวิคุณังจะมีทิ้งว่านางมิสุขะกรุมหาอรุณาอาภูเวชนะสาสหาโอทาปักไคาหาปาม,มุขาอาคูเทววิจักขณาสัทธามตาหาระคาชาไมสักาจยัสินโนฐานะยังอาคา ปะชนโนโยทิสาอภิวสติพระเศษเรษฐสาทานายสเพนะววน,นัตะวนิโนมุนทิมันโตชติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงที่ครูนธธางเกิดมีิงโนนางเขียนวิยาดุสิตายานาปัตถาจเยัสสิโนสัมขิปัตถาลามะเสราชโยาาติมาจะอัตวะมาเนรติโนอาภูอัตหาภูปไภลาเมกา เกษตรเกษรายาสัพเพนะลวนนี้นออที nah ่มันโติเต็ม ah ันโตนะมนโตแล้วสิสโดามนาอธิการมังพุตุนาสันติเจ้านังสาตเทเดเทวันีกายาสัพเพนะละตวนนีนอนามันวาเยนะอาคันถึงเยจันเยสัทิสสสหปวุทธชาติมาขี่ล่างโอคัดเป็นนมานาสัวงพระเถโมคะตะกลังทางปัญทางวะอสคติจารจุปมาปะระตะจากปุตการ โตชาสันนางสุมาโรตโสจัโนภาข่สันติวหนังทหารสักรมาโลกานังมหากรรมมาทิปิทต,ติอ <coping> ุปปันโนสิมันโตพิสมากายโยยัสสุโสเกษตรายชาณะอุปเจกวาสวัตติโนเตสังจะอัชโตอาภาหาริโตปริวาริโตเตจักสังเกตังเตสุนเทเทเวสัพังเคมารเสนอิกันนิ ปัสสะกันหัสสะพันธิอังเรทักพันทะพันทะลาภเพหะพันธะมัทุโวสัมภาปะปิวมเรทะมาโวโมจิหะโุจินังอิติตะหะหาเสโนกันหัสเสนเปสัยิปานินาตะละมาหัจจะสัรังจะตวานะเพระวังยะถาป่าวิสโตรเมโวภะนะยันโตสัตวิชุโตตระหะ ุโธอัสัตยังวัสิ่งตันจะสัพท์ทางนายะเพราะว่ากิตวานะาจะถูุมาตัตโตมันได้ยิสัทธาศัพว์เกศศาสนีแเตเดนาราศเสนะโมฮิกันตาเตวิชานาคพิพาวเตจจะอาตับปะมาการุสุตวาพุทธศัสสาสนารีบะราเตหิปะกามูเนสังโลมังปิอินชยุงสัพเทวิชิตาสังฆามาขย่งตีตยศัพสีโนขอทันติสหกูเตหิสา วักาเตชะนีสุดภาสิดคลิปชัดไปบทที่15ถึงบทที่20